สวัสดีค่ะทุกคนและคลิปนี้คือ
สวัสดีครับทุกคน งานบ้านงานบ้าน
งานบ้านในโซนของ
การต่อเติมสวนของบ้านเรา นี่อยู่ข้างหลัง
อ่ะเธอคลิปนี้เป็นคลิปที่เจ๊มาดามเม้าท์เนี่ยกับพี่ตั้มน่าจะได้ทำมาตั้งสักปี
จริงๆต้องทำจากปีที่แล้วนะ เพราะว่าโปรเจกต์เนี้ยเสร็จตั้งแต่ประมาณกรกฎาสิงหา
เออ ปีที่แล้ว
ซึ่งก็คาบเกี่ยวมาปีกว่าแล้วซึ่งเพิ่งจะมาได้ทำ
เออ เพราะอะไร
เพราะว่า เพราะอะไรเหรอ
คือ <laughs> ลืม
จริงๆนะ
แต่ว่าเราก็มีการอัปเดตในใน TikTok หรืออะไรอย่างนี้ในเพจที่เป็นภาพนิ่งนู่นนี่นั่น
ในเพจ เออ
แต่เราก็ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกเกี่ยวกับเรื่องปัญหาการต่อเติมราคานู่นนี่นั่นไม่พูดถึงเลยเราก็เลยโอเคเพิ่งจำได้ว่าต้องทำก็เลยมาทำให้ดูกันนะจ๊ะ
เออ ต้องขอโทษคนดูด้วยนะครับ อันนี้แบบจากใจจริงเลย คือทุกคนรอมาเป็นปีกว่า ทุกคนรอได้
<laughs>
นี่ก็ทำให้ อ้าว
อ่าโอเค เจ๊ขอเล่าสาเหตุในการทำสวนข้างบ้านต่อเติมข้างบ้านก่อน เพราะว่าอย่างที่รู้เจ๊ไม่ได้ทำอะไรกันในบ้านเลย ในบ้านแทบไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยค่ะเธอ แต่ทำข้างบ้านก่อนทั้งหมดเลย เหตุผลเพราะเราบ้านเรามันเป็นดินดินอ่อนดินที่ถมแล้วมันยังไม่อยู่ตัวมันก็เลยมีการสไลด์ลงใต้บ้าน
ใช่ ใช่ เพราะว่าอ่ะถ้าสมมติให้มองเห็นภาพนะคือเราอ่ะมันเป็นบ่อ
อืม
บ่อน้ำเก่า
มันเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาเก่า
เออบ่อปลาเก่าอย่างเงี้ย พอมันพอมันถมปุ๊บ
เออ
สักระยะหนึ่งอะมันก็จะค่อยๆทรุดๆลงไป
เออ
ทีนี้จังหวะที่แบบมันทนไม่ไหวแล้ว คือมันเห็นโพรงอะพี่อ้อ
เออ
ถ้าดูจากรูปอะโหมันแบบโพรงใหญ่มาก
เออ โพรง ใช่ นี่จะเป็นรูปของปีที่แล้วที่เราเริ่มทำอาจจะเห็นว่าใต้โพรงอ่ะมันจะมันจะเป็นหน้าฝนตอนที่เราคิดว่าควรจะต้องทำแล้วคือมันเป็นหน้าฝนเนาะแล้วมันมีน้ำอยู่ใต้บ้านเนี่ยก็มีความห่วงว่าเฮ้ยมันจะมีแบบสัตว์มีพิษตัวเงินตัวทองหรืองูไหมเพราะว่าเราเลี้ยงแมวแล้วก็กลัวว่าเออวันนึงมีงูมาเขมือบแมวแล้ว
อืม เออ วันหนึ่งแบบเฮ้ยแมวหายไปอยู่ไหนวะอะไรเงี้ยเออ
เออหรือเราเดินเดินไปมีงูจงอางเดินมาแบบขัด
เออ
ที่ข้อเท้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงแกเธอดิฉันก็เลยแบบอ่ะเอาเงินเก็บที่มีนะแล้วก็มาทำ
อืมเฮ้ยแต่เรื่องงูจริงๆมันมีนะ
บ้านกัน มันมีเพราะว่าตอนนั้นนะที่เราคุยกันอ่ะมันมีกรณีคนที่โดนแบบนี้แล้วที่แบบเดินเดินอยู่แล้วแบบว่าไม่ใช่หมู่บ้านเราแต่เป็นหมู่บ้านของฟลอเรลูม
เออ เออ
อ่ะที่บอกว่ามันมีโพรงใต้บ้านแล้วเดินอยู่งูมันนึกว่าเราจะไปนั่นรังมันมันก็แบบประชก
ใช่
นั่นแหละค่ะทุกคนเราก็เลยทำในส่วนนี้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของคนเราก็แมวเจ๊กับพี่ตั้มไม่ได้บอกว่าเฮ้ยฉันเลือกดีที่สุดหรือถูกหมดนะมันมีความพลาดในหลายจุดแต่ว่าถ้าเกิดเห็นคนดูก็อาจจะได้เอาไปแบบเออถ้าเกิดฉันทำฉันจะไม่พลาดอย่างสองคนนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยหรืออะไรที่มันดีอย่างเช่นผู้รับเหมาดีๆหรือคนที่ทำงานดีๆเนี่ยมันจะมีก็สามารถที่จะไปติดต่อแล้วก็ลองเอาไปทำกันได้เพราะว่ามันเป็นการรีวิวของการรับงานรับเหมาเหมือนกันนะทุกอันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะเราลงเงินไปแล้วอะเนาะ
อืม ก็จริง เพราะว่ามันเงินมันก้อนใหญ่มันเม็ดใหญ่อะถ้าเราเจอผู้รับเหมาไม่ดีหรือ
เออ เงินก้อนใหญ่เออ โดนโกงชักดาบ
โดนโกงอะไรเงี้ย มันก็มีปัญหาได้ไงอืม
มันก็ ใช่ซึ่งเราก็จะรีวิวการทำงานของเขาให้ดูกันว่าเป็นยังไงคนที่อยากจะต่อเติมสวนก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยโอเคไหมประมาณนี้จ้ะ
อือฮึ
อันแรกเลยเธอตั้งแต่พอเราพูดกันว่าเราจะทำสวนตรงนี้ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือการหาผู้ออกแบบต่อเติมสวนหรือ landscape designer เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ถ้าบางอันน่ะก็คือแพงมากแต่ว่าดีไซน์มันไม่ยังไม่เป็นอย่างที่เราอยากได้อาจจะแบบแข็งๆทื่อๆไปแต่แพงมาก หรือบางอันถูกแต่แบบมันไม่เป็นมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เราอยากได้ตอนเนี้ยแต่บางที่ก็แบบเป็นแบบนี้เลยแต่โคตรแพงเรามาเจอบริษัทนี้บริษัทสวนหลังบ้านได้เพราะพี่ตั้มค่ะให้พี่ตั้มเล่าหน่อยว่าไปเจอมายังไง
อืม เหมือนเราเอาสามารถเอาไปนอนแล้วไปฝันได้อะว่าแบบเฮ้ยนี่คือสวนข้างบ้านฉันอะไรเงี้ย
เอ้ยพี่ตั้มพูดคำนี้ดีมาก เพราะว่าบริษัทนั้นนะที่ทำอ่ะหลายคนอ่ะเป็นความฝันของหลายคนเลยนะสวนในฝันของหลายคน แต่ต้องสะดุดเพราะเราอย่างนี้แหละเพราะราคาแรงไป
อืมเหมือนโปรเจกต์นี้มันหยุดไปเพราะเราคุยกันตอนช่วงหน้าฝนใช่ป่ะ
เออ
สักระยะหนึ่งอะพอหาปุ๊บก็ยังหาไม่เจอก็แบบก็
จะถอดใจแล้วนะ
จะถอดใจแล้วขอย้อนย้อนก่อน
อืม
คือตอนนั้นมีแผนจะทำสวนแต่ยังไม่ได้ต้องการจะหาเออแต่เราไปซื้อต้นโอลิฟมาก่อน
ตัวอลิฟซึ่งอันนี้เราทำคลิปแยกไว้นะทุกคนทุกคนไปดูได้
ใช่แต่คือพอหาต้นโอลิฟเสร็จปุ๊บมันก็หาสวนต่อใช่ป่ะพอหาสวนปุ๊บมันก็จะถอดใจแล้วไงจังหวะหนึ่งจนมาเจอแบบเฮ้ยบ้านหลังนี้ทำไมต้นโอลิฟสวยจังเลยวะตอนแรกอะเพ่งเพ่งที่โอลิฟแล้วก็แบบไปดูสวนเฮ้ยสวนสวยว่ะอะไรเงี้ยนี่ก็แบบตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นเจ้าไหน
เออ เออ
เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุมันเป็นแบบจากเพจ Olive Garden รูปแบบไปค้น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 ไปเจอต้นทางก็คือเพจของสวนหลังบ้านนี่แหละ
เออ
ก็เลยแบบอ้าวได้มาเจอกับทางสวนหลังบ้านแล้วแบบดูดูโปรไฟล์ดูรีวิวเขารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือ type ที่เราชอบดีไซน์
ที่ชอบพี่ตั้มก็ถามราคาอืม
แล้วก็ถามราคาแล้วทีนี้ทางสวนสวนหลังบ้านเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็แบบว่ามาประเมินปุ๊บพอคุยราคาคุยแล้วปุ๊บจบอ่ะโอเค happy approve
หลังจากที่พี่ตั้มไปเจอบริษัทที่ทำสวนที่นี่นะคะทุกคนชื่อว่าบริษัทสวนหลังบ้านนี่คือชื่อของเขาหลายคนถามเจ๊มาเยอะมากแต่เจ๊ขึ้น contact ให้ตรงนี้เลยไปติดต่อกันเอาเองนะคะทุกคนเพราะว่ามีถามเข้ามาเยอะแบบอินบง inbox เนี้ยบอกที่เดียวที่นี่เลยตึ้งพอเราได้บริษัทที่ทำแล้วพูดเลยว่าเราคาดหวังมากแต่ในใจกลัวเหมือนกันนะกลัวว่ามันจะแบบมีปัญหาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือเราอะเคยเจอประมาณว่าเอาผลงานของคนอื่นอะมาออกมามันจะมั่นใจได้ไหมวะอะไรเงี้ย
เออ มาออก แต่พี่ตั้มดูรีวิวเยอะนะพี่ตั้มตามงานเขาเยอะพี่ตั้มเช็คแบบ
เออ ใช่
มั่นใจว่าเนี่ยคือผลงานของสวนหลังบ้าน
ใช่
เราก็เลยคุยเรื่องแบบกันค่ะทุกคนวันที่เราคุยเรื่องแบบอะทางสวนหลังบ้านเขามาที่หน้างานก่อนหน้าไซต์งานเพื่อดูหน้างานดูปัญหา
อืม อืม
วัดพื้นที่ใช่ปะ
แล้วพื้นที่คร่าว
แล้วหลังจากนั้นน่ะทางสวนหลังบ้านกลับไปแล้วเขียนแบบเป็น ทรี ดี กลับมาให้เราดูแล้วก็มีการคุยกันผ่านวิดีโอคอลเพื่ออธิบายแต่ละส่วนของบ้านว่าเฮ้ยมันจะออกมารูปแบบไหนใช้วัสดุอะไรประมาณนี้ครั้งแรกที่ที่ทางคุณแพนนะคุณแพนกับคุณอาร์มคุณแพนนี่คือคนที่มันออกแบบที่นี่ทั้งหมดคุณแพนก็แบบว่านัดคุยทางวิดีโอคอลดิฉันแบบดีจังเลยโยอะไรเงี้ย
ๆอืม อืม ไม่รู้คลิปนั้นยังอยู่ไหมคือรู้สึกแบบเราเห็นครั้งแรกอะนี่แหละที่
แบบในฝันเลยอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
เออ
ทรี ดี ที่แบบโอ้ขอบคุณมากเลยอย่างเงี้ยเราเจ๊แบบฝันเลยพอเห็นแบบแล้วว่ามันเป็นสิ่งที่อยากได้จริงๆซึ่งบอกเลยว่าเป็นการทำงานที่ professional มากในครั้งแรกที่เจอ
ใช่ซึ่งมันมันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นแบบเหมือน first impression ที่เรารู้สึกเราประทับใจเขาอะเออว่าเออมันเป็นการทำงานที่ทำให้เรารู้สึกว่าคุ้มกับสิ่งที่จะทำแล้วก็รู้สึกเรียกว่าปลอดภัยอะ
เออ แล้วพอการคุยแบบเริ่มต้นขึ้นเนี่ยมันจะเข้าสู่กระบวนการเคลียร์พื้นที่ค่ะทุกคน
อืม
โอเคทุกคนพอเตรียมพื้นที่เนี่ยเราก็จะมีการย้ายต้นไม้อะไรออกไปทั้งหมดใช่ไหมจ๊ะแล้วก็เริ่มมีการตอกเสาเข็มไมโครพายซึ่งนี้เป็นสิ่งที่เราคุยกันตั้งแต่แรกเลยว่าเจ๊อยากให้ส่วนที่ต่อเติมอ่ะมีส่วนรับน้ำหนักที่แยกกันกับตัวบ้าน
อืม
ซึ่งทางคุณแพนก็แนะนำเรื่องเสาเข็มมาหลายแบบแล้วก็เรามาจบที่เสาเข็มไมโครพาย
อืม
ขอข้อดีหน่อยทำไม
คือต้องบอกว่าปกติสวนนะคนคนจะมองข้ามเรื่องของการลงเสาเข็มใช่ป่ะก็จะมองว่าเอ้ยสวนก็แค่ออกไปนั่งยืนแล้วไปนั่งแล้วคือจบแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ถึงแม้ว่าเราลงเสาเข็มแค่หกเมตรที่เป็นหกเหลี่ยมโอกาสที่พื้นมันจะทรุดมันก็ยังอยู่เพราะมันลงแค่แค่หกเมตรใช่ป่ะ
อยู่ ใช่มีตัวอย่างเยอะด้วยในหมู่บ้านเราอะ
ใช่หมู่บ้านเราอ่ะคือ
เออบ้านหนึ่งที่แบบเขาลงแล้วแบบปูกระเบื้องสวยมากเลยแล้วร้าวสุด
ใช่นี่ก็เลยเป็นเป็นสิ่งที่มองว่าเราทำเอาให้ทีเดียวให้จบก็คือการลงเสาไมโครพายซึ่งทางจริงทางคุณแพรนะเขาแนะนำมาด้วยแต่การลงเสาเข็มเนี่ยคือไม่ได้ลงตอนที่ทำสวนนะแต่ลงตั้งแต่ตอนแรกที่ทำหลังบ้านเลยลงทีเดียวตุ้ม
ให้จบ เออ เออ ตรงเจ็บแต่จบพูดเลย
เจ็บจริง
<laughs> มีคนต้องมีคนถามแน่เลยว่าเสาเข็มไมโครพายคืออะไร
เสาเข็มไมโครพายก็คือเสาเข็มตัวที่เป็นตัวไอที่เขาจะตอกแล้วมาตอกกันนะท่อนละเมตรน่าจะเป็นท่อนละเมตรครึ่งใช่ป่ะที่เขาจะมาตอกต่อต่อกันให้มีความลึกอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดเมตร
เออ เออ เออ
หรืออาจจะนับโบเขาที่สิบที่สิบเส้นอันนี้รายละเอียดไม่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 ค่อยไม่ค่อยเป๊ะมากเลย
อืม หรือ เออ ตอกจนกว่าตัวเสาจะเด้งอ่ะ
เออต่อจนกว่ามันจะโบเขาเขานับแล้วมันมันอยู่ตัวแล้วอะไรเงี้ยก็คือทั้งหมดสิบแปดต้นรอบบ้าน
อืม เออ จนถึงณวันนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะก็ประมาณปีครึ่งได้เราไม่มีปัญหาเรื่องการทรุดเลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันมันก็อาจจะแบบไปตามระยะเวลาของมันแต่มันจะค่อยๆไปพร้อมๆกับตัวบ้านเพราะมันตัวน้ำหนักมันไม่ได้ยึดกับตัวบ้านเนี่ยมันจะไม่มีการแตกร้าวหรืออะไรอย่างนี้ซึ่งตรงข้ามกับบ้านอื่นๆที่เขาทำแล้วมันมีการแบบกระเบื้องร้าวหรือแตกอะไรไปแล้วเงี้ย
อืม อืม มันเอียงมัน
อืม
slope แล้วเอาบางส่วนไปยึดกับบ้านปุ๊บมันก็เอียงแล้วมันก็จะดึงบ้านไปด้วยอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ อันนี้เราก็เลยรู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ใช้เสาเข็มไมโครพายนะคะทุกคนค่ะประมาณนั้น
อืม เนี่ยคือปีครึ่งก็ปกติเลย
อันนี้เป็นสิ่งที่บอกเลยว่าตั้งแต่ทำสวนเนี่ยของสวนหลังบ้านกับทำงานกับสวนหลังบ้านอะอุปสรรคแทบไม่มีเลยที่เกี่ยวกับการทำงานของเขาอะเนาะ
ถ้าจะเป็น ถ้าจะเป็นสูตรเพราะว่า
ใช่
ส่วนใหญ่เวลาเจอปัญหาทางคุณแพนเขาจะแก้ปัญหาให้ก่อนแต่ทีเนี้ยเขาไม่ได้แก้ให้เราเลยไงเขาจะมาปรึกษาเราก่อนว่าเออคุณอ้อคุณตั้มคะ
ใช่ อืม จะยังไงดี
ถ้าเราจะเปลี่ยนแบบนี้ดีไหมหรือถ้าตัวนี้จะปัญหาเราทำไงดีคะอะไรอืม
อืมเขาทำงานแบบทำงานแบบว่าเหมือนคิดแทนเราอะเราอาจจะคิดแค่หนึ่งเขาคิดไปสามแล้วอะเผื่อให้เราไงใช่ป่ะแต่ปัญหาในส่วนการทำอะมันจะเกิดในส่วนของเราเองอย่างเช่นต้นไม้ที่เราปลูกมาเราก็มีความทรงจำกับมันอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมก็อย่างอย่างต้นหลิวที่เราปลูกมาได้แบบน่าจะสักประมาณสองปีใช่ป่ะ
เออแล้วน้องสวยมาก
เออนี่ก็พยายามแบบหาบ้านให้น้องอะไรเงี้ย
เออตอนแรกว่าจะจะล้อมออกไปหรือมีคนบอกว่าทำไมไม่ตัดทิ้งไปเลยแต่ว่าสงสารน้องอะเราก็ตั้มหาบ้านให้น้องไปอยู่สถานปฏิบัติธรรมแล้วก็แบบลงทุนแบบจ้างรถยกจ้างคนขุดแล้วก็ยกน้องไปอยู่สถานปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าน้องจะแบบว่าเออไม่รอดเพราะว่าเราใช้ระยะเวลาการขุดที่เร็วเกินไป
อืม อืม เขาเรียกว่าเราล้อมสดไม่ได้ล้อมหมักอืม
ตอนสดน้องก็เลยไม่รอดแต่ต้นหลิวรุ่นใหม่ๆที่เราไปกับน้องอ่ะก็ยังแบบเงางอกงามอยู่เราตามไปดูที่สถานปฏิบัติธรรมนั้นเลยก็คือแบบอ่ะโอเคน้องใหม่ๆที่ส่งไปพร้อมกับเขาเนี่ยยังอยู่อีกต้นหนึ่งที่เราตัดใจไม่ได้จริงๆคือน้องพุทธพุทธกังหันใช่
อืม อืม เนาะ
ในรูปนี้จะเห็นว่าน้องพุทธกังหันอะในรูปอะเขาจะยังไม่ได้โตมากเพราะเราเพิ่งเอามาลงแล้วเราก็ต้องล้อมเขาออกซึ่งพูดเลยว่าเสี่ยงมากกับการที่เขาจะตายมากกว่าสามเดือนอะ
อืม โอ้น่าจะสามสี่เดือน
เออสี่เดือนที่เขาอยู่ในอยู่บนพื้นธรรมดาประมาณเดือนกว่าๆแล้วอยู่ในกระถางอีกสามเดือนกว่าๆเธอเราเราลุ้นกันมากพยายามแบบรักษาเขามากพยายามเอาน้ำปุ๋ยลดหาวิธีแบบดูว่าเฮ้ยถ้าอยู่ในกระถางเขาต้องรดน้ำอะไรจนเขาแตกใบเนาะ
สามสี่เดือน สามสี่เดือน อืม แตกใบเออ
ไม่อยากให้เขาตุยอะเธอหลังจากนั้นเขามีดอกที่ตอนเขาอยู่ในกระถางอะเขามีดอก
ออกใบปุ๊บแล้วออกดอกปั๊บเลย
อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแพนด้วยว่าคุณแพนก็ไปหาถังไฟเบอร์กลาสมาใส่ให้
แต่ถังสวยมากแล้วก็เสียดายด้วย
<laughs> ตอนแรกแอร์เราทำบ้านแมวจะเป็นอีกผู้รับเหมาหนึ่งใช่ปะเราก็มีการย้ายท่อแอร์
อาจจะต้องอธิบายก่อนว่าการที่เราจ้างผู้รับเหมาอีกเจ้าหนึ่งที่อยู่ข้างหลังอ่ะเขาไม่ได้รวมเรื่องของการย้ายแอร์ให้เออเพราะเขาไม่ได้มีช่าง
อ่า อ่า
แต่เขาก็สามารถหาช่างให้ได้ด้วยความที่ว่าเวลามันกระชั้นชิดว่าแบบเฮ้ยมันต้องย้ายแล้วถ้าไม่ย้ายมันทำต่องานต่อไม่ได้
อืม เออ
เออนี่ก็เลยต้องหาช่างมาย้ายเองซึ่งการหาช่างมาย้ายเองเนี่ยคือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่รู้สึกว่าโคตรแบบ
ปวดหัว
เขาเรียกว่าโคตรผิดหวังอะโคตรปวดหัวเลยแล้วก็เสียตังค์ไปเยอะมาก
เออ กับการย้ายแอร์
จากการต้องย้ายแอร์พอดังคนเดียวปุ๊บแอร์แอร์มันต้องย้ายประมาณสามตัว
มันช้ามาก
มันช้ามากก็เลยแบบเจอปัญหาย้ายรอบแรกนั่นคือรอบแรกนะ
อืม พอทำห้องแมวเสร็จปุ๊บ
ก็คือแค่คิดว่ามีปัญหาไงพอมาทำสวนกันบ้านไอตัวท่อแอร์
อืม
กับตัว terrace อะ
เออ
นะครับ terrace มันชนกัน
มันชนกัน
ทีนี้คุณแพรนะเขาแนะนำว่ามันทำทะลุอะถ้าทำติดไปเลยเงี้ยก็ได้นะคะแต่มันจะไม่สวยถ้าเราขยับออกมามันจะสวยกว่าไหมคะอะไรเงี้ย
อืม อืม
นี่ก็เลยแบบคือคุณแพรแนะนำมาดีซึ่งดีแล้วที่แนะนำเพราะว่าถ้าไม่แนะนำปุ๊บเราก็จะเห็นแบบ
เรามองไม่เห็นภาพว่าเขาจะทำงานยังไง
เออพอแบบเราพอเห็นภาพปุ๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องเลือกที่ดีที่สุดก็ต้องไปจ้างใหม่อีกรอบนึงเออ
แต่เหมือนคุณแพนก็แนะนำดีอยู่นะ
แนะนำดี
ตอนนั้นนะอุปสรรคอย่างที่สองเราก็คือการย้ายแอร์ค่ะเธอ
ใช่การย้ายแอร์ก็คือช่างคนแรกผิดหวังเพราะว่าโดนไปหลายหมื่นโดนฟันด้วย
<laughs> นี่แหละที่อยากบอกมันมีเรื่องผิดพลาด
โดนฟัน น่าจะเกือบสามหมื่นได้อะแค่ย้ายแอร์สองสามตัว
เออ โดนฟันจริงๆ
เออแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ช่างแอร์ที่คุณแพรแนะนำมาให้เราอะยังใช้บริการเขาอยู่ตลอด
อืม เออ
ล้างแอร์แล้วก็แบบเจอปัญหาแล้วพวกให้ช่างเขามาด้วยเขาก็แบบเอ้ยแก้ปัญหาได้ได้ดีอะไรเงี้ย
เออ ประมาณนั้นค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออพองานมันออกมาดีเราก็อยากจ้างต่อแต่สำหรับคนแรกที่มาก็รู้สึกผิดหวังกับผลงานแล้วก็เหมือนโดนฟันด้วยอืม
อืม เป็น การเรียนรู้ไปนะคะทุกคนค่ะ
เออ
ปัญหาถัดมาคือตอนที่เราทำอะช่วงหน้าฝนใช่ปะมันจะมีตัวรางน้ำฝนอะเวลาฝนลงมามันก็จะแบบยิ่งทรุดไปเรื่อยๆ
เอางี้เอาว่ามองเห็นภาพเราต่อเติมหลังบ้านถ้าเราไม่ทำรางน้ำฝนอะ
อืม อืม
ฝนมันจะไหลเข้าลงหลังคา
อืม
ซึ่งหลังคามันเป็นหลังคาแบบใสลงปุ๊บมันจะดังแป๊ะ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 ทีนี้ถ้าเราไม่ทำได้ไหมก็ได้แต่ทีนี้มันเจอปัญหาตรงอื่นที่ว่าถ้ามันไหลลงมาตรงที่เราทำด้วย
แปะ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  อืม
มันก็จะมีความแบบเป็นหลุมเป็นบ่อเออเหมือนเดิมอะไรเงี้ย
ดินมัน เอ่อต้นไม้ที่ก็จะแผกหมดแล้วก็ข้างๆบ้านอะที่เราทำอะน้ำมันก็จะสไลด์ไปข้างบ้านอีกก็เดือดร้อนเขาอีกเราก็เลยตัดสินใจว่าทำรางน้ำฝนรอบบ้านอันนี้เดี๋ยวทำแยกให้ดู
ใช่ ใช่ อืม
อี พี หนึ่งนะคะทุกคนเนี่ยพวกเนี้ยพอเราแก้ปัญหาพวกนี้ได้ปุ๊บเราก็อ่ะโอเค
อืม
smooth ขึ้น
ก็คือแบบมันก็เจออุปสรรคบ้างแหละใช่ป่ะพอเราแก้ไปทีละจุดสองจุดสามจุดไปแก้ไปเรื่อยปุ๊บอ่ะมันก็เหมือนแบบว่ามันก็เดินได้
เออ อืม อืมอุปสรรคตรงนี้อยากบอกว่า
ก็
ให้มาดูหน้างานบ่อยๆ
จริง แต่เราดูหน้างานทุกวันอยู่แล้วเรานอนนี่ไงอืม
เราอยู่บ้านไงเราอยู่บ้านเราก็เลยเห็นหน้างานบ่อยแล้วช่างพอมีอะไรปุ๊บเขาก็จะบอกเราเลยอะไรเงี้ยทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่คนละที่กับงานอยู่แบบบ้านเก่าบ้านใหม่อะไรเงี้ยขอแนะนำว่าหาคนดูแทนสักคนหนึ่งอ่ะมันจะดีมากหรือไม่ก็ไปเองบ่อยๆเออ
อืม ใช่จริงๆคนดูทุกวันเลยนะหมายถึงว่าก่อนจบวันอะเราไปดูว่าเขาทำถึงไหนแล้วแล้วที่อยากแนะนำเลยคือการต่อเติมบ้านอะเราควรถ่ายรูปทุกๆช็อตเก็บไว้เพราะอย่างเนี้ยเวลามาทำคลิปใช่ป่ะเราก็จะเห็นว่าอ๋อ
ทุกช็อตเก็บไว้ มันเป็น
เราไปทำตรงนี้ไปอะไรเงี้ยเออ
ใช่ หรือหาผู้รับเหมาหรือบริษัทที่เขามีโปรไฟล์ดีจริงๆผลงานดีการันตีดีอาจจะแพงมากนิดหน่อยแต่ว่าเราไว้ใจได้
อย่างเช่นสวนหลังบ้านเนี่ยแหละเพราะรู้สึกว่า
เออ อันนี้พูดจริงว่าแนะนำถ้าเกิดใครจะทำงานกับเขาอะเขาทำงาน professional จริง อ่ะทุกคนพูดถึงการทำงานของทีมสวนหลังบ้านแล้วก็สรุปงบประมาณในส่วนนี้นะจ๊ะการทำงานของทีมสวนหลังบ้านอะอย่างที่บอกเขาค่อนข้างใส่ใจอย่างเช่นการไปดู olive ซึ่งไม่ได้อยู่ใน scope การทำงานของเขาเขาไปช่วยเลือกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเขาจะต้องมาคำนวณว่าเส้นรอบวงความใหญ่ของน้อง olive อะมันพอกับตัวกระถางไหมหรือพื้นที่ได้ไหมอะไรเงี้ย
กระถางที่เรามีอยู่หรือเปล่า ใช่หรือบางทีเราเลือกต้นใหญ่ไปปุ๊บเอาลงปุ๊บอ่ะมันไม่สมมาตรกันเลยซึ่งแบบมันเป็น
มันไม่ได้
detail เล็กๆน้อยๆที่ทำให้รู้สึกว่าเออเนี่ยทางสวนหลังบ้านอ่ะเขาใส่ใจกับกับตรงนี้มากขึ้นทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
เขาใส่ใจ ขอย้ำว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะขอย้ำตรงนี้จ่ายเองทุกบาททุกสตางค์แต่เขาทำงานดีจริงๆเธอ
จ่ายเอง อืม
แม้กระทั่งกระเบื้องอ่ะเธอกระเบื้องกระเบื้องที่เห็นกระเบื้องนู่นนี่นั่นคุณแพนกับคุณอาร์มนะคะพาไปดูด้วยกัน
อืม
ว่าชอบไหมกระเบื้องอันนี้มันมีลายแบบนี้ลายแบบนี้จะข้อดีแบบนี้ข้อเสียอย่างนี้นะคะคุณอ้อมคุณตั้มรับได้ไหมราคามันจะประมาณนี้นะคะถ้าเทียบกันแล้วหรือแม้แต่ตัวหลังคาใส
อืม ใช่ ก็เอามาให้เลือกว่าแบบชอบสีไหน
เออ ใช่ไหมเขามีแบบมีสีมาให้เลยอะ
เออ ใช่พัดลมพัดลมจะเอาแบบที่แถมจากจากในในโปรเจกต์เลยไหมหรือว่าจะแบบอยากได้ที่มันดู
เออ มินิมอลไหมใบพัดจะเปลี่ยนหรือเปล่า
มินิมอลขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย เออ
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ที่เราทำต่อเติมไม่มีแต่ทีมเนี้ยคือละเอียดทุกขั้นตอนจริงๆเธอแม้กระทั่งเขาถามไลฟ์สไตล์เราด้วยว่าเราทำสวนเพื่ออะไรนี่ก็บอกว่าเออทำเพื่อแมวมีที่เดินเล่นโดยที่ไม่ใส่สายจูงได้เขาก็ออกแบบให้เป็นระแนงไม้สุกที่แมวปีนไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มีการปรับไปดูข้อมูลของเขามา
อะไรประมาณเนี้ย อืม
เราก็บอกเขาว่าเราอะเป็นคน introvert นะแต่มันจะมีเพื่อนหน้าเดิมๆมากินข้าวเขาก็ทำปลั๊กทำปลั๊กไว้ให้แต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็คิดคิดเผื่อว่าตรงหน้าบ้านตรงนั้นมันจะมีปลั๊กนะครับเผื่อมาแล้วแบบพัดลมมันร้อนข้างนอกอาจจะร้อนปัดพัดลมได้หรืออีตรงนั้นตรงมุกหน้าบ้านอ่ะเป็นบาร์วางเครื่องดื่มได้เงี้ย
อืม
หรือไฟที่เขาต่อมาตรงเนี้ยอ่ะมันสามารถที่ปรับขึ้นลงได้นะครับเผื่อที่จะว่าใช้งานในส่วนต่างๆได้ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเลือกถูกแล้วถึงแม้ว่างบประมาณมันจะดูแบบสูงไปนิดนึงแต่เจ๊บอกเลยว่ามันคุ้มทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะทีนี้อยากให้พี่ตั้มพูดถึงงบประมาณหน่อย เขาบอกว่าก็ลืมไปเยอะแล้ว
แต่จะพูดเป็นสรุปคร่าวๆว่ามันมีอะไรคร่าวๆบ้างนะ
เออ
ที่ยังจำจำได้
เออ
อ่ะอย่างแรกเลยเป็นเรื่องของค่าเสาเข็ม
อืม
ค่าเสาเข็มคือในส่วนของคุณแพรเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสักแปดต้นได้
อืม
ถ้าแปดต้นได้ต้นละประมาณหมื่นสองถ้าจำไม่ผิดนะก็เป็นเป็นใบเสร็จจากทีมแรกที่เขาหามาให้เราทำพร้อมกัน
อืม เออ ขอย้ำว่าใครไม่ถูกกว่านี้เอาอันนั้น
อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะว่าไม่อยากให้คนพูดว่าหนูหาได้ถูกกว่าทำไมของพี่แพงจังอย่างเงี้ยคือ
เออ หาได้ถูกกว่าเธอก็ใช่ของเธอแค่นั้นจริงๆอืม
อืมใช่แต่นี่คือพูดมุมมองของเราว่าเราหาได้ประมาณนี้ส่วนที่สองคือส่วนของต้น olive ก็คือข้างหลังเนี่ยต้นนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อเก้าหมื่น
อืม ก็หมื่นห้าก็หมื่นเออก็หมื่นแปด
แปดพัน เก้าหมื่นแปดพันบาทอีกส่วนหนึ่งคือส่วน overall ทั้งหมดที่ ที่เป็นแพ็กเกจของตัวโครงการ
อืม
ซึ่งมันอาจจะมีปรับขึ้นปรับลงอย่างเช่นตัววัสดุที่แบบว่าเปลี่ยนเป็นไม้สักจริง
อันเนี้ยทุกคนจะเห็นอิฐข้างๆที่ตรงเนี้ยเห็นปะมันจะเป็นอิฐที่เป็นรูๆอันเนี้ยตอนในแบบอะมันจะเป็นอีแบบนึงแต่ว่าด้วยความที่เราบอกคุณแพนว่าเราอยากให้ตรงเนี้ยเป็นส่วนตัวก็จริงแต่อยากให้ลมมันโฟลว์เราก็ชอบอิฐตัวนี้
อืม อืม ใช่ มันก็เลยรู้สึกว่ามันลงตัวที่ตัวนี้
เออ ในแพ็กเกจแรกที่เขาเสนอราคามามันอยู่ที่ประมาณ แปดแสน แปดแสนเก้า
แปดแสนกว่าอืม
เกือบเก้าแสน ประมาณนั้นซึ่งเจ้าที่เราไปหาที่เราชอบมากๆมัน
อืม นั่นแหละ
หนึ่งจุดห้า ขึ้นไปจ้ะ หนึ่งจุดห้า เอ็ม ขึ้นไป
หนึ่งจุดห้า สตาร์ท นั่นหมายความว่ามันอาจจะไปจบที่
เออ
สองเอ็ม
สอง
ก็ได้ ใครจะไปรู้
สองหรือสองจุดห้า เอ็ม อะไรประมาณนั้น
อ่าใช่
พอสวนหลังบ้านเสนอราคามาในรูปแบบแบบนี้เราแบบโอเคเลยแต่ในเรื่องของวัสดุเราเปลี่ยนไปเรื่อยดิฉันทั้งสองเปลี่ยนวัสดุไปเรื่อยเปลี่ยนความต้องการไปเรื่อยมันก็เลยแบบบานขึ้นไปเรื่อยๆบานเบ่งบานไปเรื่อยๆจบที่ประมาณเกือบประมาณ
อืม อืม ตามคอนเซ็ปต์เลยงานบ้านงานบาน อืม
หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม เอ็ม อะ
หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง อะไรประมาณเนี้ย อืม
เพราะว่ามันเป็นไม้อะพี่ดำตรงเนี้ย
เออใช่
เออประมาณนั้น
มันมีไม้สักที่แบบเพิ่มเข้ามาด้วย เออ
ประมาณนั้นค่ะทุกคน
อืมอ่า เดี๋ยวขอขยายความอีกนิดนึง คือต้องแบ่งอย่างนี้ว่าเราทำราคาเนี้ย คือเราทำทั้งข้างๆ ด้านหน้า แล้วก็ลงรถ แล้วก็มุมที่เป็นมุมนั้นอีกอะไรเงี้ย ซึ่งมันถามว่าสมเหตุสมผลไหม
อืม
ต้องบอกว่าโคตรสมเหตุสมผล แล้วราคานี่ถือว่าแบบ นี่คือถูกสุดเท่าที่หามาแล้วนะ
อืม
เพราะว่าแบบที่บางเจ้า
อืม
ราคาล้านห้าแต่แบบได้แค่มุมเดียว
อืม
เออ อันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ทางสวนหลังบ้านเวลาเขารับงานเขาจะรับทั้งสวนนะ
เออ
แต่เขาจะต่อเติมแค่กี่ส่วนแค่นั้นเองส่วนนี้อย่างเดียวหรือว่าทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งก็ต้องคุยรายละเอียดทีนึง
ตั้งแต่ทำสวนมาได้ใช้ไหมขอขออ่านคอมเมนต์เหล่านี้ให้พี่ตั้มฟังเขาบอกว่าร้อนๆขนาดเนี้ยออกมาสามวันนอกนั้นไม่เคยออกอีกเลยอ่าหรือบางคนบอกยุงเยอะใครจะออกมานั่งนอกอะไรประมาณนี้
ไม่จริง ไม่จริง บอกเลยไม่จริง เพราะว่าตั้งแต่เราทำมา
เออ
นี่เราออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ยแทบทุกวันเลยนะ
แทบทุกวันค่ะจริงๆเรามีแมวอย่างน้อย
เออ ใช่
ส่วนที่เป็นที่กั้นแมวอ่ะเธอดิฉันสามารถเปิดประตูให้มันเชื่อมต่อกับในบ้านแล้วให้แมวออกมาเดินเล่นได้โดยไม่ต้องใส่สายจูงได้เลย
และอย่างนึงคือทุกเช้าอ่ะ พี่อ้อจะลุกมาเพื่อรดน้ำต้นไม้
อืม
มันเหมือนมันมี activity ที่ทำว่า เฮ้ย ต้องตื่นเช้าเพื่อจะมารดน้ำต้นไม้
คือมันลดความเครียดได้ด้วยอืม
ใช่ คืออย่างตอนเย็นทุกคนบอกว่ายุงเยอะใช่ป่ะ
เออ
เราก็แก้ปัญหาด้วยการอ่ะก็ซื้อซอฟต์แวร์มาใช้หรือ
เรามีนวัตกรรมที่ชื่อว่าซอฟเฟล
เออ ใช่ มันมีซอฟต์แวร์มีอะไรเงี้ย มันใช้ได้ใช่ไหม
ใช้ได้
สามร้อยหกสิบห้าวันนะมันไม่ได้มีอยู่ทุกวัน
เออ เออ
มันมีอยู่แค่แบบไม่ถึงเดือนสองเดือนหรอก วันไหนลมแรงมันก็ไม่มีแล้วจริงๆ
เออ
อันนี้พูดจริงนะ
ร้อนทำไง
ฮะ
ร้อนทำไง
ก็มีปลั๊กเสียบพัดลม
เปิดพัดลมโถ
ได้บอกถึงว่าการทำเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันได้ใช้ชีวิตข้างนอกจริงๆ
เอออ่ามันมีคอมเมนต์มาเยอะจนเจ๊แบบเออขี้เกียจจะตอบแหละเพราะว่าคนเรามันใช้ชีวิตไม่เหมือนกันน่ะก็เลยไม่อยากให้แบบตัดสินว่าเฮ้ยเธอทำไปทำไมมันไม่ได้ใช้เนี่ยฉันได้ใช้เธอฉันได้ใช้ทุกวัน
เออ อืม จริง
อย่างน้อยเช้าที่ฉันได้ออกมารดน้ำต้นไม้นู่นนี่นั่นมันคือการทำสมาธิอย่างหนึ่งแล้วเป็นความสุขอย่างหนึ่งในทุกวันที่เจ๊ได้เดี๋ยวนี้นี่เริ่มเพิ่มเติมใหญ่โตเป็นทำสวนครัวในผักเล็กๆของฉันดิฉันได้แบบเก็บมะเขือกินเก็บพริกกินเก็บใบกะเพราใบยี่หร่าเธอมันมันเป็นความสุขเลยอะแล้วดิฉันถ้าเกิดไปไทยถามว่าคุ้มไหมกับการทำในราคาแบบ
อืม อืม อ่ะจริง
หนึ่ง เอ็ม เนี่ยขึ้นไปขนาดนี้ดิฉันคุ้มค่ะเพราะว่าหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาดิฉันไม่ต้องกลัวอีกเลยว่าในสวนจะมีงูไหมมีตัววรนุชไหมนู่นนี่นั่นแต่มันได้ความสุขจากตรงนี้อย่างน้อยแมวดิฉันได้ใช้ทุกวันโอเค
อืม อืม อ่ะ และอย่างนึงคือ พื้นที่รอบบ้านมันสามารถถ่ายคลิปได้ใช่ป่ะล่ะ
อืม
สมมติถ่าย product ถ่ายอะไรเงี้ยนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราก็สามารถเอามาทำเป็นงานได้ไงได้ใช้ทุกๆมุม
เออไม่รู้ สำหรับเราถือว่าคุ้ม
คุ้ม
โอเค นี่คือทั้งหมดของ
งานบ้าน
งานบ้านงานบานอี
งานบ้าน
พี สวนนะคะว่ารูปแบบทั้งหมดเป็นยังไง แล้วก็ราคาเท่าไหร่ อุปสรรคนู่นนี่นั่นเรา wrap up ให้หมดแล้ว ความพลาดของเรามีอะไรบ้างนะคะ
อือฮึ
ก็
อืม
หวังว่าคนที่ดู อี พี นี้อยู่ที่กำลังคิดอยากจะต่อเติมทำสวนแบบเราอาจจะได้ข้อมูลไปเยอะ แล้วก็อาจจะได้บริษัทผู้รับเหมาดีๆไปนะเราแนะนำให้บริษัทนี้ทำงานดีจริง
อืม จริงๆแนะแนะนำเลยแล้วก็ถ้าใครสนใจก็รีบๆหน่อยแล้วกันนะเพราะตอนนี้คือคิวเขายาวน่าจะยาวข้ามปีแล้วตอนเนี้ย
คิวเขายาว ย้ำอีกครั้งว่าเราไม่ได้สปอนเซอร์อะไรกับเขาเลยเราจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์นะคะ
อืม จ่ายเอง มีสลิปการโอนทุกอย่าง
เออ โอเค คลิปนี้เจ๊กับพี่ตั้มขอลาไปก่อนนะคะ รอดูคลิปถัดไป คลิปถัดไปก็จะเป็นคลิปเราเราจะอัปเดตว่า หนึ่ง ปีครึ่งมันเป็นยังไงบ้างสำหรับสวน เพราะว่ามีหลายคนถามว่างานไม้ที่เราอยากได้นักอยากได้หนาที่แบบอยู่ในสวนที่เห็นกันมาเนี่ยมันไม่เสื่อมเลยเจ๊ มันไม่สึกเหรอ มันทำไมถึงเอางานไม้มานั่นแบบนั่นฝนดูแบบน่าเสียดายอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ว่าเฮ้ยจริงๆการทำสวนแบบนี้ผู้จัดสวนเขาบอกเราแล้วว่ามันจะต้องมีการอ่า
อืม มันต้อง maintenance อยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็ต้องอืม
maintenance รายปี อย่างไรบ้าง เพราะเดี๋ยวก็จะครบกำหนด maintenance พอจบหน้าฝนนี้เดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูอีกทีนึงนะจ๊ะ คลิปนี้เราไปก่อนนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเข้ามาใน YouTube ดูผ่าน Facebook ฝากกดไลค์ คอมเมนต์ แชร์ แค่นี้จบ ไปละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊าย